กำลังเดินกลับครับพี่น้องติดปลาดุกตัวน้อย ติดปลาดุกตัวน้อยปลาดุกตัวน้อย พี่น้องครับเดินกลับครับปลาติดแล้วครับ มันจะตัวใหญ่มากเลยครับพี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้ขาดเฉยฮะ ปลาตัวใหญ่เมื่อกี้พี่น้อง เบ็ดก็หักอีก นู่นขาดไปทั้งเชือกเลยพี่น้อง เห็นไหมแต่ขอขาดเลย มันยังอยู่พี่น้อง ปลาดุกตัวใหญ่มากเลยมันยังอยู่ นี่มันนี่ มันยังอยู่ แต่ขอขาดเลยพี่น้อง ปลาดุกตัวยังใหญ่เลย โอ้เสียดาย ขาดทั้งตะขอเลยโอ้เสียดายแท้เนาะจะได้ ตัวใหญ่หน่อยก็ไม่ได้
ไหนข้างนึงอ่ะ
กำลังเดินกลับครับติดแล้วครับพี่น้อง ปลาดุกปลาดุก โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยปลาดุกเว้ยปลาดุกเว้ย
สวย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 
เฮ้ยปลาดุกปลาดุกปลาดุก แปะแปะ
อ่า
<laughs>